เจ๊มาทำอะไรนะครับ
ทำกระทง
ลอยกระทง เจ๊มีกระทงไหม
ไม่มี
นี่ไงกระทงมีครับ
ทง
มีครับ
หวย
อาคินมาทำอะไรคิน
มาลอยกระทงคร
คินเยัอะแยะหรือยัง
บ เย้เย้
ไหนใครจะมาลอยกระทงยกมือขึ้นพร้อมแล้วถ้าใครพร้อมแล้วเย้
ยะ ดูนี่
เออน้องนี่แหละน้องคินยืนดีๆน้องคินยืนดีๆยืนดีๆอย่าว้าวว้าวว้าวเอาป๊อปอยู่ไหนป๊อปอยู่ไหน
พร้อมยัง อ้าวหล่นแล้ว
โอ้ยยุงกับดอกเข็มข่อยถ้าพร้อมแล้วยกกระทงขึ้นมาอย่างนี้แจ๊บยกกระทงขึ้นมาอีกนิดนึง
พอ อ่า
โอ้โห โอ้
เออ คินก็ยกไว้พร้อมไหมคะเด็กๆพร้อมไหม
พร้อมยัง พร้อมหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วเอาปล่อยกระทงลงสระว่ายน้ำได้เลยค่อยๆปล่อยลงนะเอาปูนปล่อยลงเลย
อ่ะปล่อยกระทงเล ยเก่งมากเลยไหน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 ต้นน้ำต้นน้ำอ่ะต้นน้ำใส่เร็วต้นน้ำใส่เร็ว
เอาเจ๊มาใส่แล้วเจ๊มาใส่ เอาต้นน้ำใส่แล้วลูก
ต้นน้ำใส่เร็ว
เออคินพาเล่นแล้ว
โอ
เย้เย้
้
เย้เย้
เย้ เย้
เย่เย่ไปแล
ฮัน้เตอร์ใส่
ว ขอให้เด็กๆมีค่วามสุขนะคะ
ฮันเตอร์ใส ว้าว
เย็นๆเหมือนแม่นำเว้
ว้าวว้าวเอาแล้วคุณเล่นเลยเล่น้เลย เล่นเลยเล่นเลย
ไปเร็วไปเร็ว
อ้าวว้าวว้า ว
ไปเร็ว ไปเร็ว
ว้าว
วู้ วู้
อุ้ย
วู้
เอ้ยบังหนาคุณคุณอะไรคุณเล่นเลย
เย็นเย็นเลย
อ้า
อุ้ย
เฮ้
ว
ยนี่เราต้องกวัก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 เดี๋ยวต้นน้ำกวักกวักกวักเร็วกวักกวักไปเล
พอแล้วพอแล้ว
ย ต้นน้ำกวักไปเลยเออ
สนุกไหมสนุกไหม
เย็นเย็นเย
สนุกไหม็พี่คุณสนุกไหมครับ
น ดีไปแล้วคิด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 นั่งลงคิดคิดกวักกวักกวักว้าว
เจ็บสนุกไหม
เย้เย้
อย่าคนที่งั้น
ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ฮูฮันเตอร์
เอาเคนเคนทำยังไง
โอ
โอ้ โหโอ้้เคนสนุกจังเลย
ไปแล้วไปนะไปเลยนะ
โอ้ ว้าว
เย้ เย็นไหมเย็นไหม
เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม
เย็นไหมเย็นไหม
ว้าว
สี
หัวเปียกหมดแล้ว
ไอ
สนุกไหมจ๊ะสนุกไหม
เย้นี่ต้นน้ำสนุกกว่าเพื่อนเลย
เย้
ไอ
เบิ่งสีอินที่หลังม้วนขนาด
สีอิด
เอาเลยคุณจัดการ
เย้
เอาเลยต้นน้ำทำเป็นไหมล่ะต้นน้ำ
เย้ ไปแล้วครับ
โอเค มา
บายบายครูป๊อปยัง
เอาบ๊ายบาย
บายบาย
คุณป้อมแล้วคุณบ๊ายบายคุณป้อมแล้วบ๊ายบาย
บายบายครูป๊อปเร็วๆ บายบาย